ปัญหาที่พบบ่อยๆนะคะ เวลาที่เราลงไปเล่นกับเด็กพิเศษของเราอะค่ะ มีอยู่สองเรื่องหลักๆที่พบได้บ่อยเลยนะคะ อันแรกเลยคือเด็กไม่เล่นด้วยค่ะ ทั้งๆที่ผู้ดูแลหรือเราพยายามที่จะนำเสนอของเล่นต่างๆมากมายนะคะ แต่สิ่งที่พบเลยคือเด็กไม่เล่นด้วยกับเรานะคะ คุณครูเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ ก็คงเจอปัญหานี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ทั้งๆที่เราพยายามมากๆเลยที่เฮ้ยก็อยากเล่นกับเขานะ แต่ทำไมเขาไม่ตอบสนองไม่เล่นกับเรานะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยมากเลยค่ะ เวลาที่อยู่ในห้องนะคะ ปัญหาที่สองนะคะ ก็คือ เราลืมสังเกตอารมณ์ความรู้สึกหรือความต้องการของเด็กๆค่ะ ว่าอารมณ์ความรู้สึกหรือความต้องการณขณะนั้นๆเนี่ยเขากำลังต้องการอยากเล่นของเล่นชิ้นไหนนะคะ หรือเล่นของเล่นชิ้นนั้นเนี่ยเขาอยากจะเล่นมันแบบไหนนะคะ หลายครั้งเนี่ยเรามักจะเอาความต้องการของเรานะคะ ที่อยากจะให้เขาเล่นแบบนี้มันสนุกนะนะคะ โดยที่เราลืมไปว่าเฮ้ยเด็กๆเขาอาจจะสนใจอยากจะเล่นอีกอย่างหนึ่งอาจจะอยากเล่นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะทำให้หลายๆ ครั้งเนี่ยมันก็ส่งผลให้เด็กไม่เล่นด้วยเวลาเราพยายามนำเสนอของเล่นนะคะ คุณครูเชื่อว่าปัญหาต่างๆพวกนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลก็คงเจอเหมือนกันไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะอพอวันนี้นะคะคุณครูจะมีเคล็ดลับนะคะ ว่าเอ๊ะจะลงไปร่วมเล่นกับเด็กๆของเรายังไง เพื่อให้ได้ใจเพื่อให้ได้สัมพันธภาพแล้วก็เด็กๆสนุกและมีความสุขร่วมเล่นกับเราได้มากขึ้นนะคะ ทักษะสำหรับผู้ดูแลเด็กพิเศษนะคะ หรือว่าวันนี้เราจะขอเรียกว่าทักษะ I CARE นะคะ จะเป็นทักษะที่จะทำให้ผู้ดูแลค่ะ ได้ใช้เป็นหลักการแนวทางนะคะ เพื่อเข้าไปเล่นเพื่อสร้างสัมพันธภาพกับเด็กๆของเรานะคะ ซึ่งเป็นแนวทางหรือเป็นหลักการที่ใช้ พื้นฐานของการเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกเด็กค่ะ ใช้สัมพันธภาพที่ดีนะคะ เป็นใบเบิกทางค่ะ ในการที่เราจะเข้าไปร่วมเล่นนะคะ เพื่อสร้างสัมพันธภาพแล้วก็ค่อยๆต่อยอดแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการให้แก่เด็กๆค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทักษะ I CARE นะคะ แต่ละอันมีอะไรบ้างค่ะ ทักษะร่วมเล่นหรือ interaction นะคะ ร่วมเล่นอย่างไรถึงจะสนุกและได้ใจ อย่างแรกเลยนะคะ เวลาเราไปร่วมเล่นกับเด็กๆอะค่ะ ใช้ใจเล่นเลยค่ะ ให้เราเตรียมกายเตรียมใจนะคะ ให้สดชื่นให้พร้อมนะคะ พร้อมที่จะลงไปเล่นกับเขานะคะ เล่นในสิ่งที่เขาอยากจะเล่นนะคะ อย่างที่สองคือมีเทคนิคนิดนึงค่ะ คือการลงไปเล่นในสิ่งที่เขากำลังสนใจอยู่นะคะ โดยการค่อยๆสังเกตดูค่ะว่า ณขณะนั้นนะคะ เขากำลังสนใจอยากจะเล่นอะไร และเขาอยากจะเล่นมันแบบไหนนะคะ เพราะการเล่นที่ออกมาจากตัวเขาจะเป็นแรงจูงใจที่สำคัญนะคะ แล้วถ้าเราไปร่วมเล่นด้วย เรากับเขาก็จะสนุกกันง่ายขึ้น เด็กๆก็จะได้ใจและมีความสุขง่ายขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ คือการที่เราไม่ต้องคอยกำกับการเล่นนะคะ หรือคอยบอกว่าควรเล่นแบบนั้นแบบนี้นะคะ และก็ไม่ไม่ควรถามคำถามที่เป็นเพื่อทดสอบความรู้ความจำลูกนะคะ เช่น อันนี้สีอะไร อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ เพราะการทำแบบนั้นเด็กๆอาจจะเบื่อแล้วก็ไม่สนุกนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ คือการเปลี่ยนบทบาทนะคะ จากการที่เป็นผู้กำกับการเล่นนะคะ เป็นเพื่อนที่ร่วมเล่นนะคะ และในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้เขาได้ทดลองคิด ทดลองทำนะคะ ตามความคิดของเขาเลยค่ะ เรามีหน้าที่ร่วมเล่นตามนะคะ โดยใช้น้ำเสียงสีหน้าท่าทางที่สนุกให้มากขึ้นนะคะ ตรงนี้จะทำให้เขากับเราเล่นสนุกและเจอกันง่ายขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญอีกอันนึงค่ะ อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ออกมาจากความคิดของเด็กๆเองค่ะ เพราะว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆนั้นอยู่บนพื้นฐานที่เป็นไอเดียของเขานะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่นเขาหยิบลูกบอลมาเขาอาจจะเอาแค่มาเคาะกันบนโต๊ะเบาๆ แต่เขาอาจจะชอบเสียงการเคาะโต๊ะเบาๆนะคะ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่เราจะเข้าไปร่วมเล่น เราอาจจะเล่นเคาะกับเขาแล้วก็ใช้เสียงสนุกๆไปด้วยนะคะ หรืออาจจะทำเสียงให้มันขึ้นก็ได้นะคะ แล้วรอดูว่าเราทำแบบนั้นแล้วเด็กสนุกไหมนะคะ โดยส่วนใหญ่ถ้าเราเล่นได้ตรงกับสิ่งที่เขาสนใจอะค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเริ่มตอบสนองและยิ้มมากขึ้น อาจจะเริ่มสนใจมองนะคะ อาจจะติดใจมากขึ้นถ้าเราเล่นซ้ำๆแล้วเขาอาจจะแบบถูกใจมากๆตรงนี้ค่ะ มันก็จะกลายเป็นเกมการเล่นที่สนุกด้วยกันได้ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับเด็กพิเศษนะคะ ที่มักจะเล่นคนเดียวนานๆนะคะ ถ้าเราสามารถลงไปร่วมเล่นสนุกกับเขาได้เพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงเวลาการอยู่คนเดียวก็จะค่อยๆสั้นลงนะคะ เขาก็จะเริ่มมีปฏิสัมพันธ์มีสัมพันธภาพที่ดีกับ คนใกล้ชิดมากขึ้น ตรงนี้มันจะทำให้การสื่อสารอื่นๆก็ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่คุณครูเข้าใจเลยค่ะว่าเด็กพิเศษแต่ละคนนะคะ อาจจะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เวลาลงไปเล่นกับลูกๆค่ะ อาจจะเป็นเรื่องที่เหน็ดเหนื่อยมากเลยนะคะ กว่าจะเล่นสนุกด้วยกันได้ แต่คุณครูเชื่อมั่นว่าถ้าเราค่อยๆสังเกตนะคะ ให้เวลาในการที่จะค่อยๆลงไปเล่นนะคะ ทดลองเล่นว่า เอ๊ะ เดาใจว่าแบบนี้เขาชอบไหมนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ วันละเล็กวันละน้อยค่ะ ผ่านการลงมือทำคุณครูเชื่อว่าการที่เราค่อยๆสังเกตแล้วลงไปร่วมเล่นกับเขา วันหนึ่งเราจะเจอความสนุกด้วยกันแน่นอนค่ะ ท่าทีที่ผ่อนคลายสบายๆนะคะจะส่งผลกับอารมณ์ความรู้สึกและการเรียนรู้ของเด็กๆเสมอนะคะถ้าผู้ดูแลมีท่าทีที่ผ่อนคลายนะคะไม่เร่งเร้าจนเกินไปนะคะไม่เหน็ดเหนื่อยหมดแรงจนเกินไปที่ทำให้บรรยากาศการเล่นก็ดูไม่สนุกนะคะตรงนี้อยากให้ทุกท่านลองกลับมาทบทวนตัวเองนิดนึงค่ะว่าท่าทีเราเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยเฉพาะ เวลาเวลาเล่นนะคะหรือเวลาที่เราอยู่กับเขาอะค่ะ เวลาที่เขารู้สึกไม่สบายใจหรือเขาเวลารู้สึกตกใจอะค่ะถ้าผู้ดูแลมีท่าทีที่สงบมั่นคงนะคะแล้วก็ช่วยปลอบโยนด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นสุขอะค่ะตรงนี้ก็จะใช้จะช่วยให้เด็กๆค่อยๆเรียนรู้อย่างมี ความอุ่นใจมากขึ้นได้นะคะแล้วก็ค่อยกลับไปเล่นสนุกใหม่ด้วยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาทบทวนตัวเองนิดนึงค่ะสังเกตตัวเองด้วยว่าขณะที่เราลงไปเล่นกับเด็กอะค่ะท่าทีเราเป็นยังไงนะคะถ้าเริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ยเราเริ่มกดดันเขาแล้วนะคะอาจจะค่อยๆปรับท่าทีให้ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะเพื่อช่วยให้เด็กๆก็รู้สึกผ่อนคลายสบายใจขึ้นนะคะแต่คุณครูเชื่อเลยค่ะว่าบางทีเนี่ยแต่ละวันคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีความเครียดความเหนื่อยล้าเป็นเรื่องที่เจอได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพบว่าเฮ้ยช่วงนี้เราเหนื่อยล้าเราเครียดเรากังวลการที่เรามีเวลาที่จะต้องกลับมาเพื่อสำรวจตัวเองนะคะหรือว่าเพื่อพักดูแลกายใจของตัวเองก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญนะคะตรงนี้จะทำให้เรามีพลังที่สดชื่นหรือพลังที่ผ่อนคลายกลับมาเล่นกับเด็กๆได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกลับมาดูแลตัวเองด้วยนะคะ ผู้ดูแลควรปรับอะไรบ้างนะคะเวลาลงไปเล่นกับเด็กๆมีสามเรื่องนะคะที่อยากจะให้ลองปรับดูค่ะอย่างแรกเลยนะคะคือปรับตัวปรับใจและปรับสิ่งแวดล้อมนะคะสามอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะคะคือการปรับตัวเราให้เข้ากับเด็กค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะทุกๆการกระทำของเราส่งผลกับเด็กเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรากลับมาสังเกตการกระทำของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวน้ำเสียงสีหน้าท่าทางหรือคำพูดของเราอะค่ะ ว่าทำแบบไหนแล้วเด็กเข้าใจพูดแบบไหนแล้วเด็กเข้าใจทำน้ำเสียงแบบไหนแล้วเด็กสนใจนะคะทำเสียงแบบไหนแล้วเด็กชอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองกลับมาดูตัวเราค่ะว่าเราทำแบบนี้ส่งผลกับเด็กยังไงบ้างเขาชอบหรือเขาไม่ชอบนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะว่าเราปรับตัวได้เข้ากับลูกได้ดีหรือยังนะคะ สิ่งสังเกตเลยคือถ้าเราทำได้พอดีนะคะหมายถึงว่าปรับ การเล่นได้แบบ ดังพอดีสนุกพอดีอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาจะเริ่มสนใจมองนะคะอาจจะเริ่มยิ้มนะคะจากที่ไม่มองไม่ยิ้มให้เราเลยนะคะหรือถ้าชัดมากๆเลยเด็กทุกคนก็อาจจะหัวเราะถูกใจนะคะแล้วก็หันมาเพื่อแบบว่าเฮ้ยรอคอยว่าเมื่อไหร่เราจะทำแบบนั้นอีกนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่จะสังเกตว่าเฮ้ยเราปรับการกระทำของเราได้พอดีหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเล่นกับเด็กๆอะค่ะถ้าเราทำแล้วนะคะเด็กเริ่มสนใจทำแล้วเด็กเริ่มยิ้มหัวเราะนะคะให้เราทำแบบนั้นซ้ำๆไปก่อนค่ะนะคะเพราะว่ามันเป็นการแบบทำให้เด็กสนุกติดใจไปเลยนะคะแต่นะคะณขณะเดียวกันถ้าเราทำแล้วเด็กเฮ้ยไม่สนใจเลยไม่ยิ้มไม่หัวเราะเลยเราก็อาจจะปรับตัวเองให้แบบอาจจะปรับให้แบบเสียงดังขึ้น จังหวะตื่นเต้นขึ้นนะคะเพื่อดูซิว่าเฮ้ยเขาตื่นตัวมากขึ้นไหมหรือว่าถ้าเราทำเสียงดังขึ้นแล้วเด็กอาจจะกลัวตกใจเราก็ต้องอาจอาจจะปรับน้ำเสียงสีหน้าท่าทางให้นุ่มนวลหรือเบาลงนะคะตรงนี้จะปรับเพิ่มขึ้นหรือปรับลดลงก็ขึ้นอยู่กับความแตกต่างของเด็กแต่ละคนค่ะเพราะฉะนั้นผู้ดูแลเองก็ต้องค่อยๆสังเกตนะคะว่าเราทำแบบไหนแล้วเด็กชอบนะคะก็ทำแบบนั้นนะคะค่อยๆปรับขึ้นปรับลงแล้วแต่เด็กแต่ละคนนะคะ ข้อสองมาดูนะคะว่าปรับใจค่ะการที่จะปรับใจได้นะคะสิ่งสำคัญเลยคือคนเล่นหรือผู้ดูแลก็ต้องกลับมาสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยณขณะที่เล่นน่ะเรารู้ตัวไหมว่าเฮ้ยเราแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรเริ่มแบบเร่งเร้าแบบอุ้มท่าทีกดดันมากเกินไปไหมนะคะบางทีเราไม่รู้ตัวนะคะเพราะเราตั้งใจมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างเล่นถ้าเราแบบเริ่มรู้เนื้อรู้ตัวก็เฮ้ยปรับท่าทีนะคะปรับใจให้แบบผ่อนคลายสดชื่นขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็ดูเหมือนพูดง่ายนะคะแต่ทำยากแต่คุณครูก็ขอให้กำลังใจค่ะว่าค่อยๆฝึกฝนค่ะณขณะเล่นสังเกตตัวเองนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็ค่อยๆปรับตัวปรับใจให้พร้อมที่จะเล่นกับเด็กๆนะคะ อันที่สามนะคะคือปรับสิ่งแวดล้อมค่ะปรับสิ่งแวดล้อมในที่นี้หมายถึงว่าห้องกับของเล่นนะคะ ลองดูซิว่าเหมาะกับลูกๆของเราไหมนะคะถ้าลูกๆของเรายังเล่นของเล่นสมมุติไม่เป็นนะคะการที่เราเอาของเล่นสมมุติมาวางเยอะๆที่เป็นพวกชุดชามชุดช่วยชากาแฟค่ะอาจจะยังไม่เกิดประโยชน์ณตอนนั้นนะคะการปรับสภาพแวดล้อมให้มีพื้นที่ที่แบบโล่ง เขาเรียกโล่งมีของเล่นประเภทวิ่งเล่นเคลื่อนไหวก็อาจจะเหมาะกับเด็กมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปดูว่าเอ๊ะเราจะปรับพื้นที่แบบไหนให้เหมาะกับลูกๆของเรานะคะซึ่งตรงนี้ก็มีรายละเอียดอยู่ในบทถัดไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปเลยนะคะสามเรื่องหลักๆนะคะที่อยากให้ลองสังเกตเพื่อจะปรับตัวเองให้เข้ากับเด็กนะคะคือหนึ่งปรับตัวเราเข้ากับเด็กนะคะโดยปรับน้ำเสียงสีหน้าการกระทำให้เหมาะนะคะ อันที่สองคือปรับใจค่ะปรับใจให้พร้อมให้มีท่าทีที่สนุกผ่อนคลายพร้อมที่จะเล่นกับเขานะคะแล้วก็อันที่สามคือปรับสภาพแวดล้อมหรือปรับของเล่นให้เหมาะนะคะ คุณครูเชื่อว่าการจะปรับตัวเองได้ดีก็ต่อเมื่อเราได้มีเวลากลับมาสังเกตแล้วก็ทบทวนตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นก็เรียนรู้ไปผ่านการลงมือทำทุกวันค่ะนะคะวันนี้อาจจะปรับได้บ้างปรับไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรค่ะตราบใดที่เรายังคงค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนไปกับลูกๆคุณครูเชื่อว่าพอเราปรับตัวเองได้มากขึ้นการเล่นสนุกกับลูกก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะ วิธีการตอบสนองให้ได้ใจอะค่ะหลักการสำคัญเลยคือการอ่านความต้องการและอ่านความรู้สึกของเขานะคะและตอบสนองให้สอดคล้องกับความต้องการกับความรู้สึกของเขานะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะคือการสังเกตและอ่านค่ะหัดอ่านใจเข้าไปเรื่อยๆค่ะแรกๆอาจจะอ่านผิดอ่านถูกบ้างไม่เป็นไรนะคะก็ค่อยๆปรับกันไปแต่สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกเลยค่ะคือการตอบสนองนะคะเราจะตอบสนองด้วยสามเรื่องหลักๆนะคะคือตอบสนองด้วยท่าทีการกระทำนะคะตอบสนองด้วยคำพูดนะคะและก็ตอบสนองด้วยอารมณ์หมายความว่ายังไงนะคะเช่นถ้าเด็กแบบแสดงสีหน้าท่าทางว่าอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งแทนที่เราจะพูดอย่างเดียวว่าเอาอันนี้เหรอเอาอันนี้เหรออย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะคว้าจะหยิบให้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเหมือนแบบพูดยาวๆเท่านั้นแต่ไม่ได้ลงมือทำให้เด็กเห็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตอบสนองทั้ง ว่า ทั้งคำสั้นๆนะคะที่ชัดเจนทั้งการแสดงออกว่าอ๋อจะเอาอันนี้แล้วเราก็ทำท่าจะคว้าจะหยิบให้นะคะด้วยน้ำเสียงด้วยอารมณ์ที่แบบเฮ้ยเขาอกเข้าใจอะค่ะตรงนี้มันจะทำให้เด็กก็จะค่อยๆเข้าใจสิ่งที่เราตอบสนองเขาเพิ่มขึ้นมากกว่าการตอบสนองแค่พูดยาวๆอย่างเดียวเยอะๆโดยที่เราไม่ได้แสดงท่าที action ที่ทำให้เขาเห็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราค่อยๆสังเกตนะคะแล้วก็ตอบสนองทั้งน้ำเสียงท่าทางที่ชัดนะคะคำสั้นๆนะคะด้วยอารมณ์ที่แบบกุลีกุจอว่าอยากจะทำให้นะคะตรงนี้มันจะทำให้เรากับเขาอะค่ะเข้าใจตรงกันมากขึ้นนะคะเด็กก็จะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาสื่อสารมานั้นผู้ใหญ่ตอบสนองได้อย่างเข้าใจและตรงกับสิ่งที่เขาต้องการนะคะ แล้ววิธีสังเกตง่ายๆนะคะว่าแล้วสังเกตยังไงว่าล่ะว่าเราอะตอบสนองได้สอดคล้องเขาหรือยังนะคะวิธีสังเกตง่ายๆเลยค่ะถ้าเราตอบสนองได้ตรงกับความคิดตอบสนองได้ตรงกับความต้องการของเขานะคะโดยธรรมดาเวลาทุกคนเด็กๆเวลาเราตอบสนองได้ตรงค่ะเด็กๆก็จะเริ่มยิ้มพอใจนะคะว่าเฮ้ยใช่ฉันอยากได้อันนั้นแหละอ่าเด็กก็จะยิ้มเด็กก็จะอยากสื่อสารกับเราต่ออยากจะเล่นกับเราอีกนะคะทีนี้วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตอบเอ้ยแล้วถ้าตอบสนองไม่ตรงใจล่ะเด็กจะเป็นยังไงอันนี้ก็ง่ายมากชัดเจนมากนะคะเด็กก็อาจจะเด็กบางคนอาจจะยังสื่อสารไม่เก่งเด็กบางคนก็อาจจะล้มเลิกนะคะไม่ปฏิสัมพันธ์กับเราต่อไม่สื่อสารต่อนะคะหรือเด็กบางคนก็อาจจะเกิดความหงุดหงิดคับข้องใจอะค่ะโกรธว่าเอ้ยทำไมไม่เข้าใจฉันเลยตอบสนองไม่ตรงสักทีหนึ่งเด็กบางคนก็อาจจะหงุดหงิดเด็กบางคนก็อาจจะโมโหโวยวายก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆฝึกสังเกตนะคะแล้วก็ตอบสนองให้สอดคล้องกับความต้องการนะคะโดยที่อย่าตอบสนองแต่เพียงคำพูดอย่างเดียวนะคะตอบสนองด้วยการกระทำเพื่อให้เขาเห็นว่าเราอะเข้าใจแล้วนะว่าเขาอยากให้เราทำแบบไหนนะคะหลักๆเลยตอบสนองด้วยคำพูดสั้นๆนะคะ action ท่าทางที่ทำให้เขาเห็นนะคะว่าเราเข้าใจแล้วกับอารมณ์น้ำเสียงที่แบบวิกูลีกูจอว่าฉันพร้อมจะตอบสนองเธอนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการตอบสนองให้ได้ใจเลยคืออ่านใจแล้วตอบสนองให้ตรงกับสิ่งที่เขากำลังสื่อสารมาค่ะถ้าตอบสนองได้ตรงนะคะการสื่อสารกลับไปกลับมาระหว่างเรากับเขาก็จะต่อเนื่องนานขึ้นเรื่อยๆนะคะการต่อยอดพัฒนาการด้านอื่นๆก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจค่ะว่าบางทีเนี่ยเด็กพิเศษแต่ละคนอาจจะมีความยากง่ายในการสื่อสาร ที่ชัดเจนทำให้ผู้ดูแลก็อาจจะอ่านเขาลำบากนิดนึงว่าเอ๊ะต้องการจะสื่ออะไรนะคะแต่ถ้าเรา ค่อยๆมีเวลาสังเกตนะคะอยู่ใกล้ชิดนะคะ แล้วก็อ่านท่าทีของเขาบ่อยๆเรื่อยๆอะค่ะแล้วเราก็อยู่กับเขาอย่างต่อเนื่องค่ะมันจะทำให้การที่เราอ่านผิดอ่านถูกนั้นมันจะค่อยๆอ่านได้ตรงและตอบสนองได้ถูกใจมากขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะการตอบสนองนะคะไม่ได้แปลว่าการตามใจนะคะตรงนี้หมายถึงว่าเราจะตอบสนองให้ตรงกับความคิดความต้องการของเขาค่ะการตอบสนองนะคะไม่ได้แปลว่าเป็นการตามใจนะคะอะไรที่อันตรายนะคะไม่ปลอดภัยไม่มีประโยชน์ตรงนี้เราก็กำกับ เด็กๆของเราได้ค่ะว่าอันเนี้ยเล่นไม่ได้นะคะแม่ไม่ให้นะคะด้วยท่าทีที่ชัดเจนนะคะนุ่มนวลเอาจริงแต่หนักแน่นค่ะว่าอะไรเล่นได้อะไรเล่นไม่ได้นะคะซึ่งตรงนี้เด็กๆก็อาจจะโกรธหงุดหงิดก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ค่อยๆใช้ ท่าทีที่ช่วยปลอบโยนดูแลอารมณ์ความรู้สึกไปด้วยนะคะควบคู่กันไปค่ะ การให้กำลังใจของเด็กๆนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่จะทำให้เด็กๆพิเศษของเราเนี่ยค่ะเผชิญสิ่งท้าทายทั้งภายนอกและภายในของตัวของเขาเองนะคะหากคุณพ่อคุณแม่นะคะคอยให้กำลังใจคอยเชียร์คอยชมนะคะแสดงออกถึงความยินดีเวลาที่เห็นเขาพยายามตั้งใจหรือจะทำอะไรสักอย่างหรือทำอะไรได้สำเร็จนะคะตรงนี้เนี่ยจะทำให้เด็กๆก็รู้สึกฮึกเหิมนะคะมีกำลังใจและอยากจะทำสิ่งนั้นต่อนะคะซึ่งในแต่ละวันนะคะเด็กๆอาจจะมีประสบการณ์ต่างๆมากมายทั้งในเรื่องของการ ช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันหรือในการขณะในขณะเล่นของเล่นในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เราชมตอนไหนบ้างนะคะหลักๆเลยนะคะคือชมที่ความพยายามของเขานะคะไม่ว่าเรื่องนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะแค่เห็นลูกพยายามนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เชียร์ร่วมลุ้นไปกับเขานะคะอันนี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้เขาลงมือทำได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องรอจนถึงขั้นว่าเฮ้ยเขาต้องทำเรื่องที่ยากๆใหญ่ๆเท่านั้นแล้วค่อยชมนะคะจริงๆเราชมตั้งแต่ความพยายามแล้วก็สิ่งเล็กๆที่เขาทำได้ค่ะเขาอาจจะแค่ เดินหยิบของมาส่งให้แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่จำเป็นจะต้องโว้ยต่อบล็อกได้สิบชิ้นแล้วแม่ถึงจะชมตอนชิ้นชิ้นที่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา มองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะที่ลูกทำได้นะคะหรือสิ่งที่ลูกพยายามทำค่ะแล้วเราเชียร์ชมดีใจไปกับเขาค่ะเด็กๆเขาก็จะรู้สึกดีกับตัวเองในสิ่งที่เขาเล่นในสิ่งที่เขาทำได้เช่นกันค่ะการทำให้เด็กรู้สึกว่าฉันทำได้นะคะแล้วมีคนชื่นชมค่ะตรงนี้มันจะเป็นพื้นฐานหรือเป็นรากฐานที่สำคัญนะคะในการที่ทำให้เด็กๆรู้สึก ดีกับตัวเองนะคะซึ่งเป็นรากฐานของความภูมิใจในตัวเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเชียร์การชมให้กำลังใจเด็กๆทั้งในความพยายามทั้งในสิ่งที่เขาทำได้อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กพิเศษไม่ต่างกับเด็กๆทั่วไปเลยค่ะสุดท้ายนี้นะคะทักษะ I CARE นะคะอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะคะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาเรียนรู้นะคะ ในแต่ละ ทักษะนะคะว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ คุณครูเชื่อมั่นว่า บนเส้นทางที่เรา พัฒนาลูกโดยเฉพาะที่เป็นเด็กพิเศษนะคะอาจจะมีความยากลำบากนะคะของแต่ละบ้านอาจจะยากลำบากมากน้อยไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเรามุ่งมั่นนะคะค่อยๆเรียนรู้ผ่านการลงมือทำนะคะในการที่ลงไปเล่นกับลูกๆอะค่ะแล้วการกลับมาทบทวนทักษะต่างๆของตัวเราเองอะค่ะ ก็คุณครูเชื่อมั่นว่าถ้าตราบใดที่เราค่อยๆเรียนรู้นะคะโดยผ่านการลงมือทำแล้วก็มีหลักการที่เป็นแนวทางที่ชัดเจนให้เราเพิ่มขึ้นนะคะเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ที่จะปรับทักษะตัวเองนะคะเพื่อจะเป็นสิ่งที่ช่วยนำพาลูกๆของเรานะคะโดยอยู่บนสัมพันธภาพที่ดีต่อกันได้นะคะเด็กๆก็จะเติบโตนะคะไปอย่างมีความสุขนะคะบนสัมพันธภาพที่ดีกับคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะ I CARE นะคะในการที่ เอาไปช่วยลูกได้นะคะ